สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวสี่แคว ชาแนล อีกแล้วนะคะ ตอนนี้หน่อยก็อยู่บนรถไฟนะคะ วันนี้ก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ พาขึ้นรถไฟไปเที่ยวบนเขา ซึ่งหน่อยก็จะไปหาเพื่อนสาว เพื่อนรุ่นน้องชื่อน้องเมย์นะคะ สำหรับ เอฟ ซี เก่าๆก็จะรู้จักน้องเมย์กันแล้วของปีที่แล้วของการเก็บเห็ดในทริปเก็บเห็ดของหน่อยสองอาทิตย์ ตอนนี้ก็รถไฟกำลัง เอ่อ ขึ้นวิลล่านะคะ วิลล่าก็คืออีกหมู่บ้านหนึ่งที่น้องเมย์อยู่ ซึ่งหน่อยก็จะนั่งรถไฟประมาณ สี่สิบห้า นาทีเราก็จะสองข้างทางก็จะเห็นภูเขาเห็นป่า ก็บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะคะที่สูง ก็จะเห็นภูเขาเห็นก้อนเมฆเห็นบ้าน หมู่บ้านเล็กๆอยู่ข้างล่าง แล้วก็มา ตอนนี้ก็ สี่สิบห้า นาทีนี่จะจะอัดให้เต็มคลิปก็ไม่ได้นะคะ ก็ต้องทอนคลิปลงมาให้สั้น อันนี้ก็จะเห็น ทิวทัศน์ภูเขา อันนี้รถไฟหยุดนะคะ <laughs> ถ้ารถไฟหยุดด้วยเป็นภาพนิ่ง อันนี้รถไฟเริ่มออกแล้วนะคะ ป้ายยาวๆไปเลยค่ะ ไปเราก็ไปต่อกันเลยนะคะ นี่นะคะ สวยมากเลยค่ะ บนภูเขา <coughs> ต่างกับเบลิบลับเลยนะคะ เบที่หน่อยอยู่เป็นหมู่บ้านล่าง ก็จะอากาศก็จะร้อนมาก แล้วก็ ถ้าเราอยู่บนเขาอะด้วย ต้นไม้เยอะ แล้วก็ความเย็นก็จะเย็นกว่า ข้างล่าง นอนนี่สบายมากเลย กลางวันนี่แบบว่า แดดร้อนๆนี่ก็อยู่ประมาณ สิบหกสิบเจ็ด องศาแบบ เย็นสบาย แต่ถ้าถ้าอยู่ข้างล่างก็ประมาณ ยี่สิบ อ่า ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด สามสิบ อะไรแบบนี้ก็จะร้อนมาก บรรยากาศสวยค่ะ เพราะว่าเพราะว่าวันนี้อากาศดีแล้วก็มีแดด แล้วก็จะเห็นสองข้างทาง เห็นก้อนเมฆ เห็นภูเขา เห็น บ้าน สไตล์ของเอ่อ เอ่อหมู่บ้านที่วิลล่าที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็จะเป็น เอ่อเป็นบ้านไม้ ก็ เอกลักษณ์ของเขาก็เอ่อก็อย่างที่เห็นนะคะ เอ่อต่อให้เป็น คอนโดหรือว่าเป็นส่วนมากก็จะเป็นใช้ไม้ค่ะ อันนี้หน่อยก็ถึงวิลล่าแล้วนะคะ อีกไม่กี่นาทีรถไฟก็จะจอดที่สถานีวิลล่าแล้วนะคะ เฮ้ย เราก็ผ่านมาเราก็จะเห็นหลายๆรูปแบบ เขาทำทางมั่งซ่อมถนนมั่ง ก็จะคล้ายๆบ้านเรานะคะ อันนี้หน่อยก็ต้องขอโทษพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่หน่อยต้องมา เอ่อ พูด เอ่อเหมือนแบบพากใช่ไหม เขาเรียกพากใช่ไหม แต่เพราะว่าด้วยที่ว่าเวลาหน่อยอัดคลิปอะหน่อยไม่สามารถไอ เอ่อด้วยเสียงรถไฟแล้วก็คนในรถไฟคุยกันมันก็จะ เอ่อเสียงดัง หน่อยก็เลยเอ่อได้แค่แบบว่าถ่ายถ่ายวิดีโอแล้วก็เอามาตัดเป็นคลิปแล้วก็มาอธิบายให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆเอ่อ เข้าใจบรรยากาศในภาพรวมๆว่าทิวทัศน์เป็นแบบไหนอากาศตอนนี้เท่าไหร่ อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้หน่อยก็ถึงวิลล่าแล้วนะคะ อีกประมาณเออสามนาทีก็จะถึงสถานีรถไฟวิลล่าแล้วนะคะ ก็ผ่านโรงแรม แล้วในที่สุด เราก็มาถึง สถานีรถไฟวิลล่าแล้วนะคะ อันนี้เขาก็จะปลูกต้นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ อย่างที่เห็นก็มีดอกนาดอกไม้หลากหลายสีสวยงาม ก็นานา นานาชนิดนานาพันธุ์นะคะ ก็สลับสีกันไปก็สวยค่ะ สวยอีกแบบหนึ่ง ไอ้ส่วนอันนี้ก็จะเป็นป้ายนะคะ ก็จะเห็นเลยค่ะว่า วิลล่าครียอง หรือมีภูเขาก็มีเว็บบอก ป้ายนะคะ ป้ายโฆษณา ส่วนข้างหลังนั่นก็คือวิลล่าปาลาส โรงแรมนะคะ ก็จะมีที่หมู่บ้านวิลล่าก็ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ ช่วงหน้าร้อนแล้วก็ เออเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะมี เออ เขาเรียกอะไรอะ มาราธอน เนาะเขาเรียกอะไร เอ่อปั่นจักรยานนะคะ อันนี้หน่อยก็พาพี่ๆเพื่อนๆนะคะ เดิน เพราะหน่อยต้องเดินไปบ้านเพื่อนสาว มันก็เป็นอะไรที่แบบว่า ดีอีกอย่างหนึ่งคือคือหน่อยได้เดินแล้วก็ได้ได้ถ่ายวิดีโอไป ก็จะเห็นก็จะมีร้านมีร้านกาแฟ มีนักท่องเที่ยวนั่งดื่มกาแฟ เห็นไหมคะ ก็จะเห็นธง <laughs> ธงโฆษณาปั่นจักรยานนะคะ ที่หมู่บ้านวิลล่าก็จะมีโรงเรียนนานาชาตินะคะ โรงเรียนนานาชาติหรือโรงเรียน international นั่นเอง ที่ว่า ผู้ปกครองส่งลูกๆหลานๆมาเรียนโรงเรียน นี่หนาว อันนี้เราก็ ไปเดินไป เดินไปนะคะ ไปไปไปกันเร็ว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  หน่อยก็หวังว่าทริปนี้คลิปนี้ บรรยากาศรวมๆก็จะทำให้พี่เพื่อนๆน้องๆมีความสุขกับการชมวิวนะคะ อันนี้คือโรงเรียนนานาชาตินะคะ เราก็จะเห็น ป้าย นานาชาติของแต่ละประเทศนะคะที่โรงเรียน จากสถานีรถไฟ เดินไปบ้านเพื่อนสาวก็ประมาณสิบห้านาทีได้ อันนี้ก็เป็น กาฮาดกาฮาดก็คือเขาเรียกอะไรอะ เต็นท์รถ อันนี้ก็ข้ามสะพานนะคะ สูงมากลึกมากด้วย ส่วนบ้านเพื่อนสาวก็อยู่ข้างหน้า เราก็เดินไปค่ะ หน่อยก็ได้เก็บบรรยากาศ รอบรอบรอบไป มาฝากพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็น้องๆนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ <laughs> แล้วก็อืมถือซะว่าเอิม หน่อยพามารับชม วิวทิวทัศน์ ของภูเขาของหมู่บ้าน ก็แล้วกันเนาะ ถ้ายังไงหน่อยก็หวังว่า คลิปนี้ก็จะทำให้พี่ๆเพื่อนๆแล้วก็น้องๆมีความสุขกันนะคะ อันนี้ก็คือหน่อยก็เดินเข้ามาในตึกอพาร์ตเมนต์ของเพื่อนสาวที่ที่อยู่แล้วนะคะ ก็เปิดประตูเข้าไป <laughs> เพื่อ อ้าว มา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 เราไม่ขึ้นลิฟต์นะคะ เราขึ้นกระได <laughs> ไปได้นะหน่อยเนี่ยไปได้อ่าพาพี่น้องพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะขึ้นกระไดนะคะ ไป อ่า นี่ถึงประตูหน้าห้องแล้ว เราก็กดเลย ติ้งตอง มาถึงแล้วค่ะ นี่ อันนี้เราก็อยู่ในอ่าบ้านเพื่อนแล้วนะคะ ก็ ก็หน่อยก็จะถ่ายในที่สูง อันนี้ก็คือรอบๆหมู่บ้านนะคะ รอบๆหมู่บ้าน ที่อ่าบ้านเพื่อนสาวอยู่ ก็พอเรามองออกไประเบียงข้างนอกอ่ะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยงามมาก หน่อยชอบมากเลย อากาศเย็นมาก เย็นสบายเลย <laughs> เออเย็นสบาย อันนี้ก็พาขึ้นรถไฟอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะขึ้นไปหาน้องมิกกี้อยู่ น้องมิกกี้กะละอาหลานเอลิสอ่าฮะ อยู่ที่โคตุสุบอไตนั่นเองนะคะ สูงสุด ของภูเขาที่ว่าพอหน้าหนาวนักสกีก็เขาก็จะไปเล่นเล่นสกีกัน อันนี้หน่อยก็กับเพื่อนสาวก็เดินไปส่องเห็ดหน่อยนึงว่าเห็ดออกหรือยัง ก็เดินไปหอบค่ะ หอบมาก เหนื่อย แต่ว่ามีกำลังหรือมีพลังแรงแรง เขาเรียกอะไร แรงจูงใจคือไปส่องเห็ดนั่นเองว่าเห็ดไข่หรือเห็ดเหลือง ออกหรือยัง แต่ก็ ก็ได้นะคะ ได้หน่อยนึง ก็ทำให้ทำให้เราทำให้หน่อยได้รู้ว่า อ่า เห็ดกำลังเริ่มออกแล้ว เห็ดกำลังเริ่มออกแล้ว อันนี้นะคะ มิกกี้ อันนี้นะคะที่มาหามาเก็บเห็ดกัน นี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกวิวหนึ่งนะคะ อีกยอดเขาหนึ่ง ก็จะสวย อันนี้คือคือเขาที่หน่อยเดินหาเห็ดกับเพื่อนนะคะ หน่อยก็เก็บภาพ อัด คลิปวิดีโอรวมๆมาให้นะคะ อันนี้ก็คือร้านอาหารก็จะเห็นนะคะธงชาติสวิตเซอร์แลนด์ บนภูเขาร้านอาหารเขาก็จะจัดประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีกวาง แล้วก็มีเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ ระเบียงเต็นท์ อ่าฮะสำหรับ นักท่องเที่ยว ที่แบบว่าเดินขึ้นเขาปั่นจักรยานแล้วก็แวะมาทานข้าวมานั่งชมวิว ไปค่ะ อันนี้ก็คือน้องเมย์กับน้องมิกกี้นะคะ สองสาว แล้วเดี๋ยวหน่อยก็จะพาไปป้ายหน้าก็คือบอไต ก็คือร้านอาหารมิกกี้นั่นเอง นี่ในที่สุดเราก็ มาถึงร้านอาหารมิกกี้แล้วนะคะ สูงสุดนี่รถไฟก็มาจอดสุดทางสุดสถานี วิวก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือสภาพข้างในร้านอาหารนะคะ อันนี้ก็คือน้องเอริส แล้วนี่ก็คือเจ้าแชมเปญ คือขึ้นชื่อของเอ่อหมาสวิตเซอร์แลนด์คือเซนต์เบอร์นาร์ดค่ะ อันนี้ก็คือเห็ดที่หน่อยเก็บได้นะคะ อ่าวันละวันละ อันนี้ก็นี่เจ้าของร้านน้องมิกกี้กับน้องแชมเปญนะคะ ตัวใหญ่มาก <laughs> คนคนหนักสี่สิบกว่าโล แต่น้องหมาหนักเก้าสิบเก้าโล <laughs> ก็ได้เก็บภาพน่ารักน่ารักมาฝาก นี่ดู ดูนางนอน โนโนไม่ใช่นาง ดูเขานอนนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ มีความสุขทุกๆท่านนะคะ